ผู้ใช้ไฟฟ้าเนี่ยจะไม่ค่อยได้สัมผัสงานตรงนี้ของเราเท่าไหร่ นะครับราชการแล้วก็ทางกกพ ข้างล่างก็จะเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการที่จะนำไปสู่ที่เฟซบุ๊กเยอะไปหมดนะฮะ อันที่สองเป็นเรื่องของ กำกับเพื่อความมั่นคงครับอันนี้ก็จะเป็นด้านเทคนิคหน่อย การที่การสั่งจ่ายไฟฟ้า ทำอยู่มาตรฐานข้างบน กับโรงไฟฟ้าบ้างแต่ว่าหน้าที่ของผมผมต้องเฮ้ยเผยแพร่ผลงาน ที่ผ่านมาก็อย่างที่บอกมือที่จะไปประชาสัมพันธ์ตัวเองด้วยซ้ำนะครับอันนี้ก็ต้องสิ่งที่ เราต้องรับฟังเข้ามาแล้วก็ เข้าไปสู่การปรับปรุงในแผนยุทธศาสตร์ของเราให้ได้
พูดคุยกันแล้วเนี่ยทางบริษัทก็ รับปาก นะครับจะดูแลให้ ไม่ว่าทั้งใกล้ไกล หมู่บ้านที่เขา หลังคาเรือนที่เขาเขาได้ก็ในตอนนี้นะครับใน ระยะช่วงนี้นะ ทางบริษัทเขาก็ จะมีการไป ติดตั้ง เครื่องวัดแรงเสียงนะครับ มันช้าครับ หรือว่าผมก็เข้าใจนะครับทางบริษัท นะครับแต่ชาวบ้านเขานี่เขาก็มาสอบถามอยู่เรื่อยนะครับ ไม่ว่าทาง กรรมการหมู่บ้านหรือผู้ใหญ่กำนัน นะครับ พอดีผม มีโอกาสเป็นคณะกรรมการอยู่ด้วย ของกองทุนนะครับ ก็เลย อยากจะฝากทางสำนักงานนะครับท่านผอ.เลยก็แล้วกันนะ ว่า อยากจะให้ติดต่อสอบถาม เขาไปบ้างนะครับว่าไปถึงไหนแล้วชาวบ้านเขา เขาบอกเลยครับว่าชาวบ้าน หมู่หนึ่งตำบลห้วยบงนะครับของบริษัท กันกุลเอนจิเนียริ่งนะครับ ตอนนี้เนี่ยเขากำลังทำฐานที่จะ ตั้งเครื่องนะครับ ก็ ที่จะให้มาวัดนี่ก็เพราะว่า เขาไม่รู้ว่าจะเอาอะไรไปยื่นเสนอทางคณะกรรมการ ของเขา ก็เลยชาวบ้านเขาก็เลย